คู่หูผจญภัย ตอนทอดทอดอ้วนอ้วนๆบ๊ายบาย ไปแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วเจอกัน ได้เวลากินแล้วไหนไหนไหนมองหาเหยื่อก่อนอะช้านั่นไงใช่เลยเอ้าไปเลย
มันทอดไหมจ๊ะ
จัดมาเลยฮะอืมอ้ำสุดยอดอุ้ยนี่ก็อร่อยอุ้ยนั่นก็น่าสนจัดมาอีกฮะ กินช้า กินช้า กินนะช้าโอ้ยฝันไปฝันสยองตอนตีสองกว่ากว่า ขอให้เป็นแค่ฝันเถอะนะ ช้า ไม่จริงไม่จริงอ่ะ ฮะ
มันทอดไหมจ๊ะ
นั่น ปีศาจมันทอดอ่ะ กินเยอะๆจะได้เป็น ทอดทอดอ้วนๆอย่างนี้ไม่กินละจ้า